เวลาน้องเขาตบลูกวอลเลย์ก็จะได้นึกถึงพี่เคน <laughs> ก็จะได้มีกำลังใจตบว่าเฮ้ย
ใช่ โอ้โห
ตบให้แรงอีกนิดนึง
ครับผมขอบคุณครับเพน เอ เอฟ สิบครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับแล้วท่านต่อไปครับท่านต่อไปครับท่านต่อไปคุณนนท์นันทาครับนนท์มาเลยครับนนท์ครับเชิญเลยครับนนท์ครับ ครับผม น้องนนท์นี่คือศิลปิน
เตะฟุตบอลเยอะๆนะครับอันนี้ก็ให้พี่ ช่วยนะครับเซ็นให้น้องๆนิดนึงนะครับ ได้ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับนนท์นันทาครับในแบบชื่อดังนะครับ มาอีกสองท่านเลยครับศิลปินของเรา น้องกั้งใช่ไหมครับกั้งกับนนท์เชิญเลยครับเชิญอ่ะเชิญเลยครับครับผมเชิญเลยครับ สองท่านพร้อมกันเลยฮะ เชิญเลยครับ The Star นะครับกั้งกับนนท์ The Star ครับน้องเต้ The Star เล่นกีฬาอะไรครับเต้ครับ
ครับก็ฟุตบอลกับฟิตเนสครับ
ฟุตบอลกับฟิตเนสนะครับนะครับน้องเต้แล้วน้องกั้งเหรอครับ
ครับผมก็ก็ชอบเล่นบาสครับผมบาสเกตบอลครับแล้วก็อ่าชอบว่ายน้ำเลยครับ
เล่นบาสกับว่ายน้ำฝากบอกน้องๆเยาวชนว่าเล่นกีฬาดีอย่างไรครับ
ครับผมก็สำหรับของตัวกั้งนะฮะคือกั้งเป็นคนที่เป็นภูมิแพ้ตั้งแต่เด็กครับผมแล้วก็จะออกกำลังกายตลอดเพราะคุณหมอบอกว่ามันมันไม่หายขาดนะครับถ้าร่างกายเราอ่อนแอตอนไหนก็จะกลับมาเราก็พยายามออกกำลังกายตลอดก็มีเวลาว่างก็อย่างที่พี่เต้บอกครับก็จะเข้าฟิตเนสบ้างถ้าเราไม่ได้มีโอกาสไปเล่นกีฬาครับ
กีฬาช่วยรักษาสุขภาพได้นะครับนะครับคุณเต้ครับ
ครับก็เหมือนกับเวลาว่างไงครับเราก็ควรจะเอาเวลาไปออกกำลังกายดีกว่าครับมันได้เรื่องสุขภาพด้วยแล้วก็ได้มิตรภาพด้วยแล้วก็เหมือนกับเราได้เพิ่มเพิ่มเพิ่มขึ้นด้วยครับ
ขอบคุณครับมีอะไรให้น้องเต้น้องเซ็นฟุตบอลครับฟุตบอลครับ พี่เบญจาครับเชิญด้านหน้าตรงนี้ฮะเชิญฮะคุณสิริโชคเชิญนั่งเป็นเกียรติฮะเชิญครับ อีกสักครู่นะครับ ผมได้ข่าวว่าศิลปินหลายท่านนะครับก็ให้เกียรติมาร่วมงานแล้วก็มีคิวถ่ายละครต่อเดี๋ยวพิธีการของเราจะเริ่มขึ้นอีกสักครู่หนึ่งนะครับ มีท่านใดกำลังเดินทางมาครับท่านดรเอครับ ศิลปินท่านใดตอนนี้กำลังเดินทางมานะครับ คุณเวียนะฮะเวียกำลังเดินทางมานะคุณเวีย สกลวัฒน์ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ เอ่อ ท่านดรเอครับช่วยบอกกำหนดการว่าวันนี้ศิลปินต้องทำอะไรบ้างครับวันนี้เชิญเลยครับ และช่วงของการดำเนินรายการช่วงนี้ผมธนชัชวาลนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับสวัสดี